<coughs> สำบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดเมนูดิบคือเก่าพี่น้อง อดกินไม่ได้ ต้องมาเมนูเก่าพี่น้องเอ้ย เตือนมึงกัน อ่ะ แซ่บๆ นำกัน ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทพี่น้อง มาลุยนำกันพี่น้องเอ้ย ก้อยตับ อ่ะ ชิมมันก่อนคำแรก เกินใส่หน้าไง สดมึงคำ สดเหลือง ตับล้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ่อย่างปนนี่มีแต่ตับล้นๆ เลยนี่ กระเทียม กระเทียมนี่สิดับคาวได้พี่น้อง จัดตับคำ โอ้ มีแต่ตับพี่น้องเอ้ย นี่ ตับล้วนๆ ใส่กระเทียม ใส่ลูกโดดไปนำพี่น้อง โอ้ เฮ้ย พี่เพื่อนน้องเลยครับนี่ ตับล้วนๆ ก้อยตับ ก้อยตับหวาน ไม่เอา บ่เอาหยังปนเลยพี่น้อง เนื้อก็บ่ค่อยมี โทษไผไม่ได้เนาะพี่น้อง ของแนวนี้มักไผมักมัน แซ่บ แซ่บไผแซ่บมัน บังคับกันไม่ได้ตัวนี้นะ ซดตับคำใหญ่ๆ อีกก่อน แซ่บขนาด แซ่บพะยะ กระเทียมนี่สิเป็นตัวดับคาว อันนี้มะเผ็ด เอามะเผ็ดลง ก้อยตับล้วนๆ บ่มีหยัง มาบังเบียดเลย แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ก้อยตับ ก้อยตับ อากาศก็ดีพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็พอสมควรนะพี่น้องเนาะ ขอลากันเพียงแค่นี้ โปรดติดตามด้วยกันตอนต่อไป ว่าจะมีคลิปอะไร ติดตามกัน สบายดี สวัสดีครับ